ฮัลโหลโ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 ลฮัลโหลโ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 ลทุกคนต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เน็ตไม่ดีครับ ยอมรับตรงๆว่าเน็ตหลุดครับเมื่อกี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาเร็ว ตะกี้เน็ตหลุดครับทุกคนขอโทษครับ เน็ตไม่ดี ทำหน้าแทบ <coughs> ผมยาวแล้วใช่ทุกคนผมยาวจริงตอนนี้รู้สึกเริ่มอยากจะตัดผมแล้วมันยาวมาก ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่ปอยเต็มตัวเขาไปอยู่ใน story หนูได้เลยว้าวรอเลยครับ ผู้ชายมาค้าง <laughs> โอ้ทุกคนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอะก่อนค้าง ตะกี้รู้สึกว่ามีผู้ชายสองคนเข้ามาลุมนะครับทุกคนตะกี้ ตัดเองเลยปอยจะตัดทรงไหนตัดผมทรงไหน อืมคิดไม่ออกเลยทุกคนเอาตรงๆนะคือปอยแค่อยากจะเอาข้างๆออกแค่นั้นแหละ มันมันมันไม่เป็นทรงอ่ะมันยาวอ่ะ เนอะคนดูสองล้านกว่าคนแล้วโอ้ ผู้ชายไปไหนหมดแล้วเนาะเออผู้ชายไปไหนหมดแล้วอ่ะตะกี้ยังมาเต็มกันเลย ผู้ชายไปหมดแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยมาแล้วผู้ชายคนแรกมาแล้วครับทุกคน ทุกคนครับผู้ชายคนแรกมาแล้วครับนะครับโอ้นะครับนะครับด้วย เชนเนอร์มาแล้วครับ <coughs> อ้าว มาแล้วมาแล้วมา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  แป๊บนึงอ่ะ อืม มา เฮ้ยเชนเรามาไลฟ์กันสองคนนะอะไรอ่ะ ทำไมเป็นงั้นน่ะ ทำไมเป็นงั้นน่ะ ทุกคน อยู่นิ่งๆนะแค่แค่อยู่นิ่งๆนะก็ผู้ชายก็มาหากันแล้วสองคนนะทุกคนรวมถ้ารวมคนแรกเลเลโยก็สามคนแล้วนะทุกคนคือต้องบอกว่า ปังมาก <laughs> รอจนจนกว่าพี่เปอร์จะมาไลฟ์งา ลุ้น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  ลุ้นลุ้น ลุ้นนะครับทุกคนตอนนี้ป้ากำลังคอสายไปหาคุณเชนเนอร์ เขากดรับครับทุกคน
เฮ้ยยังไงเนี่ย
ว้าว ว่าไงครับคุณ
เน็ตคุณไหวไหมเนี่ย
เน็ตผมมาไหวอยู่แล้วครับแต่คุณเข้ามาเนี่ยคุณคุณคิด้คิดอะไรหรือเปล่าคุณเข้ามาดูไลฟ์ผมอะฮะ
โอ ไม่มีอะไรให้คิดอะครับผม
เอ้ยใช่หรือเปล่า
ตอนตอนเนี้ยผมจะเอาคอมเมนต์
คุณเนี่ยเข้ามาดู อะไรนะ คุณเข้ามาดูไลฟ์ผมบ่อยเกินไปแล้วนะคุณเชนคุณคิดอะไรมาเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ยพี่เน็ตเน็ตปอยคือไม่ดีหรอ พี่ไม่เห็นเน็ตไม่ได้เห็นหรอ
เห็นแต่ว่ามันกระตุก
จริงหรอ
อืม
เป็นเพราะอะไรอ่ะ ตอนแรกยังดีอยู่เลย
เมื่อกี้ก็ก็คือแบบว่าค้างอ่ะ
ค้างเลยเหรอ
ใช่
แป๊บนึง ดีขึ้นมาพี่ ดีขึ้นปะ
เยี่ยม
เยี่ยมอันเนี้ยมีสัญญาณแล้วคราวนี้ มาคุยกันต่อเดี๋ยวมา เรามาคุยกันสองคนดีกว่าเนาะพี่เชนเนาะปล่อยให้คนบางคนเขาอยู่คนเดียวไป
มา คำถามคือ
คือ คือ
เปอร์เปอร์ไปไหนอ่ะ
อ้าว อ้าว
ฮัลโหล
พี่เชน
ยังไงปอยวันนี้ออกกำลังกายมาปะ
ออกเพิ่งออกมาก่อนมาไลฟ์ ออกไปประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวนี้เขาฟิตว่ะเฮ้ย
ฟิตอยู่แล้วครับเพราะผมอาจจะเป็นคนที่มีซิกแพค
เชนเข้ามาเพราะปอยหรือว่าเพราะเปอร์
เอ้ย
อันนี้
ตอบเข้าไปตอบเข้าไปดิ
ตั้งใจจะ เข้ามาหาเปอร์ เข้ามาหาเปอร์นะรู้รู้ยัง
บ๊ายบาย ลงลงไลฟ์ไปลงไลฟ์ไปลงไลฟ์ไปเบื่อแล้ว ลงไปเถอะ
เคไปไลฟ์ไปไลฟ์กับคู่ของคุณนุ่นไป
อะไรนะ คุณลงไปเลย
ไปไลฟ์กับคู่ของคุณอ่ะ
คุณลงไปคุณลงไปผมเบื่อแล้วไปเลยไปเลยไปเลยผมไม่อยากผมไม่อยากกดไลค์ไปเลยไป
เค
เกลียดเรือผี คงจะตีกันแล้ว <coughs> นางสวยโหเกลียดคำว่าสวย ทุกคนตอนนี้ก็คือรอ ตอนนี้นะครับเราทุกคนรอพี่เปอร์จะมาไลฟ์กับปอยใช่ไหมทุกคน Why เดี๋ยวปอยจะโชว์ภาษาอังกฤษให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าปอยเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการพูดภาษาอังกฤษมากนะครับ Why are you sweating a lot? อ๋อ โอเค โอเค thank you thank you <coughs> พี่เปอร์มาค่ะ พี่เปอร์เขาไม่เข้าทุกคน พี่เปอร์เขา งอนเหรอ งอนเหรอ พี่เปอร์งอนจริงเหรอ เกลียดว่ะ รอเปอร์ไลน์กับเชนงั้นทุกคนปอยลงไลน์นะจริงๆนะ ปอยลงไลน์แล้วให้เขาไปไลน์คู่กันไป ไปเลยไป พี่เปอร์งอน โอ้โหนึกว่าพาทิตย์หยอกหยอกโอ้โห แต่ละคนแรงมาก <coughs> พี่เปอร์มา พี่เปอร์ยังงอนพี่ปอย ทุกคนช่วยช่วยกันเร็ว ช่วยกันบอกพี่เปอร์เร็ว <laughs> มีงงมีงอน พี่เปอร์ไงพี่เปอร์ จ๋าแม่ <coughs> โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมมันซูมอ่ะ เอาเมื่อกี้ อย่าลืมปั่นงานนะเพื่อน โอ้โห โอเคครับเพื่อนรัก เดี๋ยวลงไลน์นี้เสร็จปอก็ต้องไปทำงานต่อทุกคน การบ้านเยอะมาก คณะปอนี่การบ้านเยอะมาก และงานปอนี่ยากมากด้วยบอกให้ <coughs> โอ้โห ดูกราบสวยๆเลยพี่เปอร์รอไลน์เถอะ ช่วยกันเติมเน็ตให้ปอย ทุกคนมันกระตุกมากเลยใช่ไหม ตอนนี้เน็ตเน็ตมันกระตุกปะ พี่ปอยเห็นเม้นต์หนูไหมคะ เห็นค่ะ เห็นเม้นต์ทุกคนเลยค่ะ Hello Hello ครับ ขอทิชชู่ได้ไหมคะ อยากได้จริงเหรอทิชชู่อะ จะเอาไหมหรอ ชวนพี่เปอร์ไลน์ก็ตอนนี้พี่เปอร์เขาอันนี้นะทุกคนทำการบ้านอยู่เปล่า <coughs> พี่เปอร์อ่านไม่ว่างไง พี่เปอร์มาเถอะมาเถอะมาเถอะ โอ้โหมีแต่คนเรียกร้อง พี่งอพี่ปอยเป็นงออ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวปอยขอ ขอ ขอลาไปงอพี่เปอร์ก่อนนะ ขอไปขอไปงอพี่เปอร์ก่อน พี่เปอร์เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมมาไลฟ์สดกับน้องนะ เหมือนจะงอนไปแล้ว <coughs> เน็ตไม่รู้กระตุกหรือเปล่า แต่พี่ปอยกระตุกใจมากงอ โอ้โห อยากเป็นถังขยะอยากสัมผัสทิชชู่โอ้โห แต่ละแคปชั่น โดนโดนทั้งนั้น พี่ปอยยิ้มมาลาขอบคุณครับขอบคุณครับ save ไลน์ด้วยได้ทุกคนเดี๋ยวปอยไปก่อนนะทุกคนขออนุญาตไปง้อ ทุยไม่ใช่ขอพูดใหม่ขออนุญาตไปง้อพี่เปอร์ก่อนนะครับพอดีว่าพี่เปอร์ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้ไม่ยอมมาไลฟ์กับน้องสงสัยงอนไปแล้ว สงสัยคงงอนปอยไป แล้ว แต่ปอยขอตัวไปง้อพี่เปอร์ก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายแต่ไว้มาไลฟ์ใหม่นะดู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  ดู ดูมีคนมาหา ไม่ต้องไปไลฟ์กับพี่คูเปอร์ก็ได้มาไลฟ์กับโอวัลตินก็ได้ น่ารักทุกคนบ๊ายบาย เราไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบาย